พี่เมย์มาแล้วพี่เมย์มาแล้ว ฮัลโหลครับ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เล่นด้วยนานคิดถึงกันเนี่ย <laughs> ได้ยินไหมครับได้ยินไหมพี่เมย์พี่เมย์ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ทำไมต้อง <laughs> ต้องทำเสียงกันอะ ไม่ได้เล่นด้วยนานคิดถึงจริงๆเนี่ยไม่พูดเล่นนะเนี่ย
เอ้าคิดถึงก็มาหาสิ
<laughs> เอาไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยโอ้ไม่ได้เล่นกับพี่เมย์นานอะหลายวันแล้ว
กี่วันแล้ว
กี่วันละ
กี่วันแล้ว
กี่วันแล้วล่ะ
ไม่รู้สิ
<laughs> พี่เมย์ทำงานเหรอช่วงเนี้ย
ฮะ
ทำงานเหรอ
ก็ทำแหละไม่เหนื่อยขี้เกียจเล่นด้วยเมื่อวานนี่ไปลบแบบเออไปลบมาสามร้อยอ่ะ
อืม เราต้องไปลดแต้ม
โดดลงโดดลงไปแล้วไปเจอโปรอ่ะ แบบโดดยังไม่โดดจากเครื่องเลยตายซะงั้น
ถ้าเล่นกับเนมเมื่อวานเนมแบกแล้ว
แบกอะไร
เมื่อวานนี้ฝีมือขึ้น
มือขึ้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โดดหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ข้าวก็ต้องหุงเกมก็ต้องเล่น
อืมคิดคิดถึงเนมไหมคิดถึงเนมไหม
ฮะไม่บอกหรอก
คิดถึงเนม ไม่บอกอ่ะ
เนมไปหม้อที่ไหนไม่รู้
ไม่ไม่ได้ไปไหนมัน ทำมันเล่นเฉยๆก็พี่เมย์คนเดียวอะคิดถึงพี่เมย์คนเดียว
ไอ้ไปทำคลิปกับใครก็ไม่รู้แต่ไปหม้อสาวอ่ะ
พี่เมย์คนเดียวนั่นแหละมีพี่เมย์คนเดียวนั่นแหละ
ปากก็พูดอย่างนี้แหละ เดี๋ยวหุงข้าวอยู่
ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จและเหรอ
ฮะ
เสร็จเร็วจัง
หุงข้าวปะ
อ๋อเหรออ๋ออืม
อย่างอื่นก็ไม่เสร็จเร็วหรอก
<laughs>
เล่นเกมก็เล่นนานไงหมายถึงเล่นเกมใช่ปะ
อ๋ออืมไม่หมายถึงกัน <laughs>
แล้วทำไมไม่รีบกิน
เอาไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่เมย์ไม่ว่างเดี๋ยวไม่ได้เล่นกับพี่เมย์
เอาก็เล่น
พี่เมย์ไม่มาเล่นด้วย
ก็เล่นนะ ใครบอกว่าไม่เล่น
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เล่นเล่นกับเนมตลอดแหละ
ใช่เปล่า
ใช่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริงก็รักเนมเหมือนเดิมแหละ จริงก็รักเนมเหมือนเดิมแหละ ก็รักเนมเหมือนเดิมแหละ
ไปละไม่ไหวละ
ถึงถึงเนมจะไม่รักก็ตาม
เฮ้ยเขาเฮ้ยเขาเฮ้ยเขาว่าสั้น <laughs> โอ้ยเนี่ยเนี่ย
ไปติดกับใครมาวะเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ติดกับใครไม่ติดกับใครไม่มีใครเนี่ยไม่มีแฟนเนี่ยจะให้คุยกับใคร
พี่ไง
ก็ให้พี่เมย์คนเดียวไง
หรอ
ใช่คุยกับพี่เมย์คนเดียวนั่นแหละ
หรอ
ครับ
ให้หัวใจใครอ่ะ
พี่เมย์ไงโอ้จะให้ใครอ่ะ
โอ้ให้ประตู
ให้พี่เมย์
ชอบประตูก็ไม่บอก ใช่เปล่า
ใช่ วิ
เอ้า อุ้ยมีตัว
พี่พี่เมย์ โอ้ ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้ไม่ต้องลองนะคะ
พี่เมย์ทำเนียมเจ็บอ่ะพี่เมย์ทำเนียมเจ็บอ่ะดูดิ
โอ้
อุตส่าห์ไว้ใจพี่เมย์พี่เมย์มาทำเนียมเจ็บได้ไงเนี่ย ไม่ได้นะ พี่ทำตัวไม่น่ารักเลย
ก็ แรกๆก็จะเจ็บหน่อยแหละ
ไม่เชื่อไม่เจ็บทุกครั้งอะไร
เออเดี๋ยวก็ไม่เจ็บแหละ
ไม่เห็นร้องทุกครั้งนะ
ไม่ได้เจ็บเปล่านั้น
เอาเหรอ
ร้องยังไงอ่ะอ่ะพี่ไม่เคยเนาะพี่ก็อยากลองฟังบ้าง
ไม่ใช่ ไม่ไม่เคยได้ไง ไม่เชื่อ
บอกเนมทำให้เนมก็ไม่ทำให้
ไม่ทำได้ไงก็ทำทุกวัน
ทำทุกวันไหนเมื่อคืนเมื่อคืนบอกให้ทำก็ไม่ทำ
<laughs> โอ้ยเนาะ ไม่ได้กับพี่เมย์หลายวันคิดถึงพี่เมย์จริงๆนะเนี่ย
ใช่อะบ่าว
ใช่ไอ้ไม่พูดไม่ได้พูดเล่นนะนี่พูดจริงเลยนะ วันไหนไม่เล่นกับพี่เมย์นอนไม่หลับ
หรอ ก็เห็นนอนหลับทุกคืนนี่
ใช่ มันมันรู้สึกขาดอะไรสักอย่างอะ
ต่อแหละอยากหนึ่งหนึ่งกันเนมว่ะ
หนึ่งแบบไหนอะ
ซัดกันบนเตียงอย่างนี้
<laughs> ได้นะได้นะได้นะ <laughs> ตัวต่อตัวเสื้อผ้าไม่เกี่ยว
โอ้คิดถึงก็มาหาสิไม่เห็นมาหาเลย
<laughs> เราเออถึงจังมาหาหน่อย คิดถึงจังมาหาหน่อย ถ้าไม่เจอคนนะพี่เมย์
ไม่รู้เหมือนกัน
ว้าวกูกรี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 เกือบแตก
ว้า
เมย์ข้างบนหลังคานะ
ไม่ไม่ไม่ข้างบนอันนี้
ไม่ใช่บนหลังคา หลังกำแพง บ้าเอ้ย ไม่ไม่ ผมพี่เมย์แป๊บนึง โอ้ยดาวหนึ่งพี่เมย์
ติดหัวไปแล้ว
มีสี่ตัวใช่ไหม มีสี่ตัว พี่เมย์ระวังพี่เมย์ พี่เมย์ระวังสองตัวพี่เมย์สวยครับเห็นไหม
ดาวสอง
เห็นมันวิ่งมาอยู่
ใช่เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงพันยาแป๊บ
อันนี้ไม่ออก
ดาวยัง
เอ้าตก
ดาวดาว
อยู่ตรงหลังบ้านไอสีส้มอ่ะที่มีสลิงขึ้นอ่ะ
อ๋อโอเค
โอ้ยโอ้ยพี่เมย์
อุ้ย
โอ้ยพี่เมย์อุ้ยไม่มีไอวอลผมคิดว่าผมมีไอวอลบ้าเฮ้ยเฮ้ยโดนหัวเม็ดนึงพี่เมย์ โดนหัวเม็ดนึงแล้ว ตายยัง
ระวัง
ยังไม่ตายเหรอ
แต่ ตายแล้ว
อ๋อ ตกใจมัดเลยคิดว่ามีไอวอลไอ้บ้าไม่มี
<laughs> ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มีขอไอวอลเลย มีไหม
อ่อนก่อนเดี๋ยวให้
ไม่อ่อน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 อ้อนใครไม่เป็นหรอก
อืม
ไม่เคยอ้อนใครหรอก
บอกว่าพี่เมย์ครับขอแอลหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ใคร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 ผมไม่มีผมเอาตัวรอดได้ ใช่ผมเนี่ยจะเป็นคนปกป้องพี่เมย์อะ ฮะเอาก็พี่เมย์แบบว่าได้คิวไง ปกป้องพี่เมย์ทำในเกมนะในชีวิตจริง ได้ไหมได้ไหม กำลังไปอีกนะไป
อุ๊ย
พี่เมย์ระวังพี่เมย์ สองตัวพี่เมย์ระวัง ดาวหนึ่ง
อุ๊ยมันจ่อเรียบเลย
พี่เมย์ระวังนะผม
ตายแล้ว มันยิงอันนั้นอ่ะ อย่าใกล้ถังแดง
ครับผมถอยแล้วผมถอยแล้วอยู่ตัวเดียวอยู่ตัวเดียว
ถอยมาอีก
อุ้ย อืมเดี๋ยวส่งให้ใจให้กันบ่อยๆสิ
ก็รักไงแอดเนมนะคะ แอดเนมนะคะ
อืมเอาพี่เมย์เหมือนกันครับ
อุ้ยเขินว่ะ
โอ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เนมก็พูดอย่างนี้แหละ
เอาก็เนมพูดจริงเนาะคิดถึงก็บอกว่าคิดถึง คิดถึงก็คิดถึงจริง
อืม แล้วไม่รักเหรอ
ๆรักรักรัก <laughs> ไม่รักดีกว่า
เอ้าทำไมอ่ะเมื่อกี้บอกรักอยู่เลยเห็นปะ
ไม่รักละไม่รักไม่ไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไร
เอ้าอะไรวะเนี่ย
พี่เมย์พี่เมย์โอ้โหพี่ฟังผิดอะ
โอ้ ย้อนเทปให้ดูเลย
<laughs> อะไรเรียกแต่พี่เมย์เรียกชื่อตัวเองเรียกชื่อตัวเองเรียกพี่เมย์ตลอดเลย
อะไร
<laughs> ไม่รู้เป็นอะไร
เนมกับเมย์มันก็แบบมันก็แตกต่างนะไม่ใช่แบบชื่อเน
ใช่เหรอมันก็
หรือว่าอยากเรียกหรือเปล่า
<laughs> ก็ในสมองก็คิดถึงแต่พี่เมย์ก็เป็นอย่างนี้ยแหละ
อืม ไม่เนียนอ่ะ
<laughs>
มีไอวอลปะนะ
ไม่มี
ไม่มีสักลูกเลยเหรอ
ไม่
ฟาร์มข้างหลังแล้วจะมีได้ไงดูดี ดูดีมีตัว
เอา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 ไอ้บ้าเอ้ยคิดว่าจะลากหัวเอายิงผิดไปยิงนั่น เอาไม่ตาย เอาไม่ตาย
อุ๊ยสเปรย์เล่นไม่เป็น
พี่เมย์ตายอู้เมื่อกี้ผมกดผิดพี่เมย์
อยู่มุมนี้เลย เย้ หัว เย้
เย็ด
สองหัว
เอาเรื่องมาเอาเรื่องมา
มันจะชูเพื่อนเละ เอ้า เล่นนะคะในวันนี้
ขอหลบก่อนละกัน กระสุนหมด ยาครับผม
ตาย
สวยสิครับ <laughs> เนี่ย
อุ้ยเดินเที่ยงแหละ
จะเที่ยงแล้วพี่จะไปแล้วเหรอ
จะได้ไปเลยไปกินข้าวแหละ
อื
เดี๋ยวมาใหม่บ่ายโมง
ม พี่เมย์ คิดถึงพี่เมย์นะ
มาหาดิอุ้ย
พี่เมย์พี่เมย์ ถ้าเกิด <laughs> ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ไปไปไปครับบ๊ายบาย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 ไม่มีอะไรเดี๋ยวมาเล่นใหม่
เอ้าพูดพูดมา พูดมา
ไม่มีอะไรเดี๋ยวมาเล่นใหม่
พูดมา จะพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่พูด ไม่พูด
พูด
ไม่พูด <laughs> ไปโอเคครับเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันใหม่นะครับ นะครับ รักพี่เอ้ย <laughs> ไปไปพี่เมย์ <laughs> คิดถึงคิดถึงพูดผิดพูดผิด <laughs> ไปรู้
อะไรอ่ะ
รีบไปไปกินข้าว
จะพูดอะไรก็ไม่พูด
ไปกินข้าวไป
ท้อ
เอาพี่เมย์จะมาตอนไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายโมงเดี๋ยวโทรไป
โทรเลยเหรอ <laughs> เกินนะเกินนะโอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย